งานงานเนี่ยบุญกะทินรักสิบสี่เนาะบุญกะินรักสิเนี่บุญกะทินรักสิบสี่เมืองบปเีียงแขวงจอมประสาทครับ,บพี่น้องเรียบ้สาวมาหลายตัวมาเนี่ยขายขายดอกไม้ผู้สาวขายดอกไม้เนาะสาวขายอ่าไม่ใช่เขาเอินน่ะเนี่ยเออขายดอกเบญจสาวรักสิบสี่เมืองบปเีียงครับพี่น้องสบายดีลงุง สาวขายดอกไม้มายวขาม้แต่ขายดีดีพี่น้องได้ได้ภาพบุญกระเริย์เนาะไม่บอลง นี่ก็คือสาวนักเรียนออกมาอ่าดเทียมเค็บ,บุญกระถินบ้านรักสิบสี่นะพี่น้องสี่ร้าใสสาวน้าลุมสักใสพี่น,ออน,น้องโอ้ยคนน้ำตาบ้านสาวนักเรียน

ผาดูีตอนเกีกมนก้มจะแห่กัดถินเขาวัดบัลเท่าี่นหลักสิบสาวน้ารูปสักไต่ตองหน่อยสาวงามน้องปุ๊กกี้ก็มาน้อง 哎，手抬手，反 <noise> 手，反手，手抬手。哎，你来，你 <noise> 来，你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 来。手抬手，反手，反手，手抬手。哎，你来，你来，你来，你来，你来，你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 来。手抬手，反手，反手，手抬手 อ่าโหล đi แกก็เข้าแล้วสวย không <laughs>

สาวลาวกำลังเข้าจากป่าจานนำพี่น้องบุ้นกระทียปานเข้าอน้ตล้วสารน้ตาลีตเต๋างเ่าพี่น้องน้เาดเกียมอาหาระเกียมเข้า้แก่ข้าวรจาก่าจาน้รเทีม

เอออาตากาฮีพระประธานพระยาพระประธานพระาอาณาริสุทธิ์บูรุอาพระรันตรัยพระเจ้าพระพันปีพระสิริอาเป็นพระราหีองพระพุทเจอาเป็นอดก่าเป็นพระไตรปิฎก ผู้สาวแล้นิ่มเปื่อยอ,อยู่นิม้มเลยผู้สาวมันบนกระ่งบ้านเท้าขนัหลาย Bali <laughs> <laughs> Bali <laughs> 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 เอาล่ะอ่าจะมีทางต่างๆตรงตาม <OR> <disgata sia> <hang> <refuge> <smell spiritually> <coughs> มิไช่เดียวนอ่นอกจวเป็นตัวการลกระายอาายเสวการหลักที่เจออาความนักหนักนึ่ท่เจอที่วันนี้นะคุณเชฟาม่แบบของคุณกหนา

嗯。Uh huh.